สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Earth Toys นะครับ วันนี้จะมารีวิวปืนของเล่นนะฮะ ราคา 70 บาท ซื้อมาจากตลาดนัด นี่ อันนี้ก็ในกล่องก็จะมีนี่ครับ เป็นป้ายตำรวจ น้องๆ หนูๆ ที่อยากเป็นตำรวจก็ หาซื้อได้ อันนี้มีระเบิดด้วยนะครับ น่ารักเชียว เป็นระเบิดพลาสติกนะฮะ ไว้ปาเล่นได้ เบานะ น้ำหนักเบา อันนี้เป็นตัวปืนนะครับ ก็ น้ำหนักเบา เราก็ดูตรงกล้องนะครับ มีกล้องส่องด้วยนะฮะ ตรงกล้องนี้ขยับได้นิดนึง เลื่อนเข้าเลื่อนออก นี่เอาตาส่องดูได้ แล้วก็ไม่ได้มีกระจกขยายแว่นอะไรนะฮะ ก็ให้ลูกมา3ลูกนะครับ วิธีใส่ลูกก็ง่ายนิดเดียวครับ เสียบเข้าไป แล้วก็ดันนิดหนึ่ง แรงเด็กก็ดันได้นะครับ ลองยิงดู โอ้ ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาลอง ยิงสัตว์ประหลาดกันดูแล้วกัน นี่มาแล้วสัตว์ประหลาดของเรา โอ้โห แรงเหมือนกันนะครับ ปิวกระเด็นเลย นี่มาลองอีกสักตัวหนึ่ง อีก2ตัว อีก2ตัว พี่ก็อดซิลล่ากับสมุนนะ อื้อหือกระจาย พี่ก๊อตโดนมั่งหน่อย พี่ก็อดซิลล่า โอ้โห ไม่ขยับเลยหนักไม่นิดนึง เอาระเบิดปลาซ้ำ ระเบิดปลาซ้ำ <laughs> จบแล้วครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ยิงซ้ำอีกทีหนึ่ง